เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกทรงจิโกะเข้าใหม่นะครับลูกค้า เป็นรุ่น GPX Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับลูกค้า คันนี้แต่งมาแบบจัดทรงมาสวยๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยว่ารถจะสวยแค่ไหนนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะลูกค้านะชุดสีตัวรถนะครับเป็นสีขาว clean ๆแบบนี้เลยนะฮะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ครับลูกค้าเป็นระบบคาบูนะฮะ ท่อเนี่ยเป็นท่อแต่งนะฮะ ปลายทรงแจกันนะครับผมเสียงลั่นๆเล้าๆเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะ ยางเป็นยางลายฟันเลื่อยนะครับ ลูกค้าเป็นระบบดิสหน้าเดี่ยวนะฮะเจ้าคันนี้นะอ่าแล้วก็มีแฮนด์แต่งนะเป็นแฮนด์บาร์ยกสูงมาให้สวยๆแบบนี้เลยครับลูกค้าเป็นไงเท่ๆเลยนะ แล้วก็มีสายแต่งมาให้นะฮะของระฆังทองนะครับผมทั้งสองเส้นเลยเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟังกันหน่อยนะฮะอ่าเรียบร้อยนะฮะสตาร์ทง่ายๆทีเดียวติดเลยครับผมชุดสีกิฟกิฟครับลูกค้า เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยครับผมนะอ่าท้ายเนี่ยเป็นท้ายแต่งนะเป็นท้าย U นะครับตัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยมีไฟท้าย แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับสวยๆเลยนะฮะอ่ะผมแจ้งก่อนนะฮะเจ้าคันนี้นะครับลูกค้านะได้มาเป็นเรือนไมล์แต่งเบิกใหม่มาให้นะฮะได้เป็นเรือนไมล์แต่งเบิกให้ให้ใหม่นะครับลูกค้าอ่าประมาณนี้เลยนะฮะเสียงโวกเวกโวยวายมากครับลูกค้าเจ้าคันนี้นะหากใครชอบทรงเฟี้ยวๆแบบนี้รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ